คุณเคยรู้สึกไหมว่า ช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตกำลังจะจบลง แต่คุณยังไม่แน่ใจว่าสิ่งใหม่ๆ กำลังจะเป็นอย่างไร ปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นปีที่เก้าตามศาสตร์แห่งตัวเลข เป็นปีแห่งการสรุป การปิดฉาก และการเปลี่ยนแปลง จักรวาลกำลังเชื้อเชิญให้เราละทิ้งสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อเราอีกต่อไป แต่เมื่อถึงจุดสิ้นสุด ก็มักจะมาพร้อมกับความโกลาหล และความไม่แน่นอน วันนี้ เรื่องเล่าของนารายา จะพาคุณไปสำรวจความหมายของ End of Cycle และวิธีที่เราจะเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ หลายครั้งที่เราพยายามยึดติดกับสิ่งที่ไม่ควรอยู่ต่อ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ งานที่ไม่มีความสุข หรือวิถีชีวิตที่ไม่สอดคล้องกับตัวตนของเราอีกต่อไป จักรวาลกำลังผลักดันให้เราปล่อยวาง แต่ถ้าว่าเราพร้อมจะก้าวข้ามหรือยัง คำถามก็คือ ตอนนี้มีสิ่งใดในชีวิตคุณ ที่คุณรู้สึกว่าถึงเวลาต้องปล่อยไปแล้วหรือไม่ ทำไมการเปลี่ยนผ่านจึงเจ็บปวด ความไม่แน่นอนนำมาซึ่งความกลัว เมื่อบางสิ่งกำลังจะจบ เรามักจะไม่รู้ว่าสิ่งต่อไปจะเป็นอย่างไร ตัวอย่างการลาออกจากงานที่มั่นคง แม้จะรู้ว่าไม่เหมาะกับเราแล้ว การสูญเสียสิ่งเก่า ทำให้เราต้องเผชิญหน้ากับตัวเอง บางครั้งเราเก็บสิ่งเดิมไว้ เพราะมันทำให้เรารู้สึกมั่นคง แต่เมื่อมันจากไป เราต้องกลับมามองตัวเองจริงๆ ตัวอย่าง เช่น ความสัมพันธ์ที่จบลง และทำให้เราต้องค้นหาตัวตนใหม่ ความเปลี่ยนแปลง คือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ จักรวาลหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรหยุดนิ่ง ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลง เราจะติดอยู่ในวังวนเดิมๆ คำถาม คือ คุณกำลังกลัวการเปลี่ยนแปลงอะไรอยู่ในตอนนี้ และมันอาจนำพาสิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตคุณอย่างไร และในปีนี้ สองพันยี่สิบห้า ไม่เพียงเป็นจุดสิ้นสุดวัฏจักรของใครบางคนแล้ว ยังเป็นจุดสิ้นสุดวัฏจักรและการเริ่มต้นใหม่ของพระแม่ไกอาและความเปลี่ยนแปลงของโลก การเปลี่ยนแปลงของโลกและมนุษยชาติ หลายตำนานกล่าวถึง จุดสิ้นสุดของยุคที่ไกอา หรือจิตวิญญาณของโลกจะเปลี่ยนผ่าน ภัยพิบัติธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ และความขัดแย้งทั่วโลก อาจเป็นสัญญาณของวัฏจักรที่กำลังจะสิ้นสุด การล่มสลาย และการเกิดใหม่ของอารยธรรม อารยธรรมเก่าๆล่มสลาย เพื่อนำทางให้สิ่งใหม่ เช่น มายาอียิปต์ และแอตแลนติก เรากำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่มนุษย์ต้องตัดสินใจว่าจะอยู่ในพลังทำลาย หรือก้าวไปสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้น และมนุษย์ต้องปรับตัวอย่างไร มนุษย์ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติอีกครั้ง พัฒนาจิตวิญญาณของเราให้สูงขึ้น แทนที่จะยึดติดกับสิ่งที่กำลังพังทลาย คุณลองถามตัวเองว่า ฉันมีบทบาทอะไรในยุคเปลี่ยนผ่านนี้ คำถามก็คือ คุณคิดว่าโลกกำลังส่งสัญญาณอะไรถึงเราในช่วงเวลานี้ และคุณจะเตรียมตัวอย่างไรบ้าง มีวิธีรับมือกับการสิ้นสุดวัฏจักร และเตรียมตัวสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ที่นารายาจะแนะนำ ดังนี้ หนึ่ง ยอมรับว่าทุกสิ่งมีจุดจบ ไม่ว่าคุณจะพร้อมหรือไม่ วัฏจักรเก่ากำลังจะสิ้นสุดลง ยิ่งคุณต่อต้าน คุณยิ่งเจ็บปวด สอง ฝึกปล่อยวาง คุณอาจเขียนสิ่งที่คุณต้องการปล่อยออกไป แล้วเผากระดาษนั้น เป็นสัญลักษณ์ของการปล่อยวาง ขอบคุณสิ่งเก่าที่เคยสอนบทเรียนให้คุณ แล้วปล่อยให้มันจากไป สาม เปิดใจรับโอกาสใหม่ สิ่งใหม่จะเข้ามา เมื่อคุณมีพื้นที่ว่าง ฝึกตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันอยากให้ปี สองพันยี่สิบหก ของฉันเป็นอย่างไร คำถามก็คือ หากคุณสามารถปล่อยสิ่งหนึ่งที่ฉุดรั้งคุณไว้ได้ในวันนี้ สิ่งนั้นคืออะไร และคุณจงปล่อยมันซะตอนนี้ และเดี๋ยวนี้ ทุกจุดจบมาพร้อมกับการเริ่มต้นใหม่ และทุกการเปลี่ยนแปลง แม้จะโกลาหลเพียงใด ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางจิตวิญญาณของเรา คุณพร้อมจะปล่อยวางแล้วหรือยัง หากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ กดติดตามช่อง เรื่องเล่าของนารายา และเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทางสู่มิติที่ลึกซึ้งขึ้น สรุปหัวข้อหลักปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปีแห่งการปิดฉากและเตรียมตัวสู่สิ่งใหม่ คือ หนึ่ง การเปลี่ยนแปลงมักมาพร้อมกับความกลัว และความไม่แน่นอน สอง จุดจบของพระแม่ไกอา อาจหมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลก สาม เราสามารถรับมือได้ด้วยการยอมรับปล่อยวาง และเปิดใจรับโอกาสใหม่ สี่ ทุกจุดสิ้นสุด คือโอกาสของการเกิดใหม่ นารายา ขอถามคุณว่า คุณกำลังอยู่ในช่วง End of Cycle ของชีวิตตัวเองหรือไม่ มีสิ่งใดที่คุณกำลังลังเลจะปล่อยวาง แชร์ความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ